สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆครับเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่ครับเราจะมาพิสูจน์สมรรถนะของตัว V-Cross ครับกับกิจกรรม Isuzu D-Max V-Cross สี่คูณสี่ Unlock the Master Spirit ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้นะฮะคือเป็นกิจกรรมนะครับที่จะทดสอบประสิทธิภาพของตัวกระบะ Isuzu D-Max ฮะคือเนี้ยเราจะดูสมรรถนะว่าการที่เขาลุยออฟโรดหรือว่าเส้นทางที่ ธรรมชาตินะฮะจะเป็นอย่างไรครับคือเราจะดูพวกระบบต่างๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกระบบขับสี่เป็นต้นนะฮะคือบอกเลยว่ากระบะ Isuzu D-Max V-Cross คือตัวท็อปสุดของเขาอะคือแบบใช้งานได้ดีจริงๆและเพื่อโชว์ศักยภาพของเขาว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราได้ดูกันแน่นอนฮะแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์แล้วก็ช่วงรถเขาเราขับที่จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับไปทดลองตัว ORA ศูนย์เจ็ด หรือว่าที่เราคุ้นเคยก็คือตัว ORA Grand Cat นั่นเองครับแต่ตอนนี้เพื่อไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปชมข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ประจำสัปดาห์กันก่อนเลยครับ
ยอดผู้ชมของเราเช่นเดียวกันครับ
คุณขวัญชัยประภัสพงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่
ก็ตอนนี้กระเตื้องขึ้นเยอะ
สี่สิบ ประกาศความยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด ยานยนต์ ความหมายที่มากกว่า Mobility Imagination and Beyond มีค่ายรถยนต์เข้าร่วมงานทั้งหมด สี่สิบ แบรนด์จาก สิบเอ็ด ประเทศ รถจักรยานยนต์ ยี่สิบสาม แบรนด์จาก เจ็ด ประเทศ รวมถึงมีธุรกิจเรือและเพิ่มการจัดแสดงอากาศยาน ทำให้งานมีความสมบูรณ์แบบจากการแสดงยานยนต์ครบวงจร ทั้งทางบก เรือและอากาศเป็นครั้งแรก
คืองานของเราปีนี้เนี่ยเป็นงานครบรอบปีที่ สี่สิบ ที่เราจัดงานนะครับ ก็มีรถยนต์มากที่สุดเท่าที่เราเคยจัดมาร่วมด้วยนะครับ ก็คือ สี่สิบ ยี่ห้อ แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สิบ กว่ายี่ห้อ ปีนี้ก็ ยี่สิบสาม ยี่ห้อ อันนั้นก็เป็นเหมือนเอ่อบริษัทใหญ่ๆที่มาร่วมนะครับ นอกนั้นก็ยังมีอีกพวกอุปกรณ์ยานยนต์มีอะไรต่างๆ รวมถึงเรือ และปีนี้จะมีพิเศษก็คือมีเครื่องบินมาด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดเด่นของงานของเราในปีนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมคืนกำไรให้ผู้ชมทั้งซื้อรถชิงรถ ซื้อบัตรชิงรถ ซื้อสินค้าชิงรถ ซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์ชมงานผ่าน Motor EXPO App ชิงรางวัล และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
สำหรับแคมเปญของผู้จัดงานนะครับเรามีทั้งหมด ห้า แคมเปญด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่มาชมงานก็เรามีแคมเปญซื้อรถชิงรถนะครับสำหรับคนที่มาซื้อรถภายในงานเนี่ยก็เป็น เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นะครับซึ่งเป็นรถ Plug-in Hybrid มีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มีทั้งไฟฟ้าอยู่ในรถคันเดียวกันนะครับมูลค่า หนึ่งล้านสองแสนบาทแล้วก็แคมเปญที่สองสำหรับคนที่มาซื้อบัตรเข้าชมงานนะครับก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับหรือว่ามีสิทธิ์ชิงโชคเนี่ยเป็น Neta V นะครับก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนคนที่มาซื้อสินค้าภายในงาน มาลงทะเบียนกับเราเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะร่วมแคมเปญซื้อสินค้าชิงรางวัลก็จะเป็น Mitsubishi Attrage มูลค่าก็ ห้าแสนกว่าบาทครับแล้วนอกจากนั้นครับคนที่ซื้อมอเตอร์ไซค์ภายในงานก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับหรือชิงมอเตอร์ไซค์ Honda เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ Transalp นะครับมูลค่าก็ สี่แสนกว่าบาทครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับเป็นสำหรับผู้ที่ชมงานทางบ้านนะครับหรือชมงานผ่านระบบออนไลน์ของเราปีนี้เนี่ยเป็น เป็นการโหลดแอปพลิเคชัน Motor EXPO นะครับแล้วก็ชมงานผ่านระบบ Motor EXPO แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ชิงเอ่อ Alpha Volantis ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมูลค่าหนึ่งแสนกว่าบาทครับ
ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ชมงานนะคะ เพราะว่าปีนี้คึกคักกันแน่นอน อาจจะหาที่จอดกันยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรามีบริการ Exclusive Visitor ค่ะ ก็คือว่าจ่าย เจ็ดร้อย บาทนะคะ สิ่งที่ได้รับก็คือว่าจะได้บัตรเข้าชมงาน Ultimate วี ไอ พี จำนวน สอง ใบนะคะ แล้วก็จะได้ช่องจอดด้วย แล้วก็ฟรีฟรีคูปองจอดรถ สาม ชั่วโมง แล้วก็มีบริการเลาส์ให้ด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการที่นำพาสมมติว่าสนใจรุ่นรถรุ่นไหนเนี่ยก็จะจะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะ พาเข้าไปถึงที่บูธเลยนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆในราคาแค่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
พบกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ณ อาคาร ชาลเลนเจอร์ IMPACT เมืองทองธานี วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาสด้า จัดกิจกรรมเชิญสื่อมวลชน ทดลองขับ New Mazda CX-3 รถอเนกประสงค์ Crossover เอส ยู วี ชูคอนเซ็ปต์ Never Settle for Less ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ประหยัดน้ำมันถึง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะ หรือ G-Vectoring Control ที่ช่วยควบคุมสมรรถนะการขับขี่ให้แม่นยำและสมดุล เพื่อให้ผู้ขับขี่สัมผัสถึงความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างคนกับรถได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น New Mazda CX-3 มีให้เลือก สี่ รุ่นย่อย ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัด เปิดสเปครถกระบะ Triton ใหม่ สอง รุ่นท็อป ได้แก่ All New Mitsubishi Triton Athlete ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Hyper Power เอ็กซ์ ทู พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มีราคาประมาณการที่ หนึ่งล้านสามแสน บาท และ All New Mitsubishi Triton Double Cab ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Ultra เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร มีราคาประมาณการที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท Audi ประเทศไทยเปิดตัวรุ่นใหม่ สอง รุ่นได้แก่ Audi A แปด แอล หกสิบ ที เอฟ เอส ไอ อี Quattro Prestige S-Line ซีดาน Plug-in Hybrid สุดหรู เครื่อง วี หก สามจุดศูนย์ ที เอฟ เอส ไอ ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบเกียร์ทริปโทนิก แปด จังหวะ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quattro ให้กำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า มาพร้อมกับดีไซน์การตกแต่งภายในดูสปอร์ตมากขึ้น ทั้งยังเพิ่มระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาอย่างครบครัน เปิดให้จองในราคา เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และเปิดตัว Audi A เจ็ด Sportback ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ อี Quattro Plug-in Hybrid ที่มีกำลังขับรวม สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า เปิดให้จองในราคาเริ่มต้น สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น S-Line Black Edition ราคา ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย เปิดภาพบรรยากาศการทดสอบรอบสุดท้าย รถยนต์ยอดเยี่ยม Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบสาม ในรอบสุดท้าย ซึ่งเป็นการทดสอบภาคสนามของรถยนต์และรถ อี วี ที่เข้ารอบทั้งหมด สิบสอง รุ่น ประกอบด้วยรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank สามร้อย Honda ซี อาร์ วี Mercedes-Benz จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี Mitsubishi Triton และ Toyota Innova Zenix ในกลุ่มรถพลังงานไฟฟ้าประกอบด้วย บี วาย ดี Dolphin บี วาย ดี Seal เอ็ม จี สี่ Electric เอ็ม จี Maxus ไนน์ และ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ทั้งหมดถูกนำมาทดสอบสมรรถนะอีกครั้ง โดยกรรมการที่เป็นสมาชิกผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย หรือสรยทกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงในการรายงานข่าว และทดสอบรถยนต์ของเมืองไทย สำหรับการประกาศรางวัล Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบสาม และ Thailand อี วี of the Year สองพันยี่สิบสาม จะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉางอานประเทศไทยประกาศก้าวสำคัญ จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โรงงานผลิตรถยนต์แห่งแรกในประเทศไทย ณ จังหวัดระยอง นับเป็นหนึ่งในความสำเร็จของฉางอานออโตโมบิล ในการขยายธุรกิจสู่ระดับสากล โดยกำหนดให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งแรกในตลาดต่างประเทศ นอกเหนือจากประเทศจีน จะสามารถเริ่มผลิตได้ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท Look Ad จำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจด้านสื่อโฆษณา เลือกเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอช เซม เพื่อใช้ในกิจการของบริษัท ด้วยเล็งเห็นความคุ้มค่าของการลงทุน อีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสีเขียว สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนไทย
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือของเราก็จะมี Facebook Fanpage ที่สามารถติดตามข่าวสารได้เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะอยากจะติดตามกิจกรรมต่างๆของ Isuzu นะครับโดยเฉพาะกิจกรรม D-Max V Cross สี่คูณสี่ ที่เป็นกิจกรรมลุย Off-road พวกเนี้ยเพราะบอกเลยว่ากิจกรรมพวกเนี้ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับและการที่จะได้มาทดลองขับการที่ได้ขับแบบอย่างปลอดภัยด้วย ก็หาไม่ได้ง่ายเช่นเดียวกันครับถ้าอยากจะติดตามนะครับก็ติดตามข่าวสารจากพ่อมดรถยนต์ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าติดต่อหรือว่าเข้าไปติดตามที่เพจของ Isuzu ได้เลยครับเขาก็จะมีการอัปเดตประชาสัมพันธ์ต่างๆอยู่สม่ำเสมอเลยครับแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Ford Expo โปรโมชั่นแรงดุดันไม่เกรงใจใคร แรงสุด Ford Ranger ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์แรงไม่หยุด Ford Everest ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แรงไม่เกรงใจใคร แค่ทดลองขับก็ได้ลุ้นทอง หนึ่ง บาท จองเลยที่เว็บไซต์ Ford หรือโชว์รูมทั่วประเทศ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถขับเราขับอย่างที่บอกไว้ครับ คือจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปทดลองตัว ORA ศูนย์เจ็ด ครับ รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่จากทาง Great Wall Motor ORA ศูนย์เจ็ด นี่คือเราอาจจะคุ้นเคยในนามของ Grand Cat หรือว่า ORA Grand Cat นั่นเองครับ ก็คือชื่อเดียวกัน แต่ว่าเขาแค่เปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้สำหรับบ้านเรานั่นเองครับแหวกแนวนิดนึงนะถ้าเปรียบเทียบกับตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ ก็เรียกว่าสมมติถ้าคุณอยากจะใส่ลุยๆหน่อยก็ต้องตัว Isuzu D-Max V-Cross แต่ถ้าคุณแบบเอออยากจะได้แบบรถยนต์ไฟฟ้าก็ลองดูตัว ORA ศูนย์เจ็ด เป็นต้นก็ได้ครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หกข้อก่อนซื้อ ORA ศูนย์เจ็ด มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ข้อแรกคือ first impression คันนี้นะจะมีให้เลือกอยู่ สาม สี สีขาว สีเทา แล้วก็สีม่วง แต่สีม่วงเนี่ยจะมีเฉพาะตัว performance เท่านั้นจะเป็นสีพิเศษของเขา ณ ตอนนี้ที่อยู่ในสตูดิโอคือเห็นอยู่สีขาว แล้วก็สีเทา คือสำหรับผมอะสองสีเนี้ยสวยมากๆเลยนะ แต่จริงๆแล้วเราต้องออกไปดูบนถนนจริงก่อนว่าทั้งสองสีเนี้ยมันจะปังอยู่หรือเปล่าภายในจะมีให้เลือกอยู่ สอง สี สีดำและสีน้ำตาล แต่ถ้าคุณอยากได้สีน้ำตาล ตัวถังภายนอกคุณจะต้องเลือกเป็นสีเทา หรือว่าสีม่วงนั่นเอง ภาพโดยรวมถ้าเรามาเริ่มจากภายนอกอะคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สวยอยู่เลยนะ คือมันจะเป็นรถที่แบบเป็นทรงสปอร์ตอะคือถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบอะคือเนื่องจากมันอยู่ในชื่อของ ORA เนาะก็เปรียบเทียบกับพวก ORA Good Cat Good Cat ก็คือจะเป็นทรงที่แบบน่ารักน่ารักหน่อย แต่ว่า ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยคือมันจะเป็นทรงที่แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลย คือถ้าเราเปรียบเทียบชื่อรุ่นของเขาอะศูนย์เจ็ดอะถ้าเราเติมศูนย์ไปอันหนึ่งอะศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่านึกถึงเจมส์บอนด์เลยเนาะก็คือมันจะได้ feel แบบ ประมาณนั้นนะนี่คือจากมุมมองส่วนตัวของผมนะ แต่ถ้าเราเข้าไปดูภายในภายในก็มีความหรูหรา มีความสปอร์ตมากๆเลย คือบอกเลยว่าทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ แต่เนื่องจากเป็นรถทรงสปอร์ต ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเลยก็คือ ground clearance ครับ คือถ้าเราดูจากพื้นไปถึงตัวรถอะอันเนี้ยสูงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง เพราะถนนบ้านเราอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เรียบซะทีเดียว หรือว่าแบบมันจะมีหลุมหรือว่าน้ำท่วมแบบเนี้ย และนี่ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งละกัน อันนี้ก็เชื่อมมาถึงข้อ สอง เลยก็คือรถที่สามารถเปรียบเทียบได้ อย่างแรกเลยคือเรามาดูมิติตัวถังของตัว ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้ก่อน ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพั พันแปดร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร และระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และขอย้ำอีกทีละกันก็คือจากพื้นไปถึงตัวรถหรือว่า ground clearance จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ถ้าคุณเปรียบเทียบในแง่ของมิติตัวถังอ่ะมันก็มีหลากหลายรุ่นที่สามารถเปรียบเทียบได้นะอ่ะอย่างเช่นถ้าเราไปดูจากค่ายจีนกันเองละกันก็คือตัว บี วาย ดี Seal นั่นเองอันนี้ก็คือถือว่าเป็นแบบคู่แข่งประมาณนึงนะและทรงมันก็จะแบบสปอร์ตจี๊ดจ๊าดกันทั้งคู่เลยนะอยู่ที่ว่าเราชอบทรงแบบไหนแต่ถ้าเราข้ามไปฝั่งญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะมีอีกสองรุ่นก็คือ Honda Accord ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยแล้วก็ Toyota Camry นั่นเอง ข้อที่สามก็คือฟีเจอร์และออปชันต่างๆของคันนี้ณตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือมันล็อกอยู่เนาะถ้าผมปลดล็อกนะนี่คือกุญแจของเขา สังเกตปะ จุดที่สังเกตเลยก็คือตรงนี้ครับอ่าที่เปิดประตูของเราคือมันเป็นก้านออกมาแบบนี้อยู่แบบนี้ตลอดเลยนะถ้าเราปิดอ่ะก็คือเราจะต้องล็อกสถานเดียวแบบนี้ นะฮะก็คือแบบนี้คือมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียละกันคือถ้าเป็นข้อสังเกตละกันเนาะถ้าจะใช้ก็คือว่ามันจะยืดอยู่แบบนี้ตลอดเวลาถ้าเราไม่ได้ล็อกรถนะครับแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะเตือนเราเสมอว่าถ้าเรายังไม่ได้ล็อกรถอะคือมันจะรู้เลยอะผมมันมันเด่นมากมันเด่นมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งฮะก็คือว่าถ้าเราอยากจะเปิดฝากระโปรงด้านหน้าเพราะอาจจะมีการตั้งคำถามว่าเออด้านหน้าเนี่ยมันสามารถเก็บของได้หรือเปล่านะครับการที่เราจะเปิดมาดูนะก็คือก้านมันจะอยู่ข้างใต้ตรงพวงมาลัยตรงนี้เลยนะอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยอาจจะมืดนิดนึงนะแต่อยู่ตรงนี้ครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เหมือนกันผมก็ปึ๊บเนี่ยครับกดลงมาดึงแล้วก็ไปข้างหน้ากัน พอมาถึงตรงนี้ก็คือมันจะมีตัวล็อกอยู่อันนึงอยู่ตรงนี้แล้วก็แค่ หักไปหรือว่าบิดไปทางซ้ายนะครับเปิดขึ้นมาพัวนี่เลย นี่ก็คือหน้าตาของเขานะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็ไม่ได้สามารถจุของได้นะฮะแต่สมมุติถ้าเราต้องการจุของนะฮะเราก็ไปด้านท้ายได้นะไปด้านท้ายได้ นี่เลย อ่ะเห็นไหมเนี่ยรถมันยังไม่ล็อก <laughs> นะครับเราก็สังเกตดูเอาถ้าเราอยากจะล็อกรถก็ เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้แต่อีกฟีเจอร์หนึ่งนะก็คือตรงนี้เลยอันนี้สวยนะสวยคือตรงเนี้ยมันล็อกอยู่แต่ถ้าผมปลดล็อกนะ นี่เอาสิเอาสิสวยนะสวยนะเออใช้ได้ครับอันนี้มี kick sensor ด้วยนะ ครับก็นี่ครับก็คือใช้เท้าเปิดได้นะเซนเซอร์มันก็จะอยู่แบบ บริเวณอยู่ตรงนี้แหละไม่มากกันน้อยนะฮะคือถ้าเราสังเกตพื้นที่เก็บของของคันนี้เนื่องจากคันนี้มันเป็นทรงแบบคูเป้ครับหรือว่ามันแบบเสาซีมันจะลงมาเป็นแบบสปอร์ตหน่อยอ่ะพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้กว้างมากนักแต่ถ้าเราสังเกตคือว่ามันก็จะลึกอยู่พอควรก็คือเราก็สามารถเก็บของได้อยู่นะแต่ก็ลองดูถ้าเป็นพวกกระเป๋าเดินทางมันก็ใส่ได้ประมาณสองใบแต่ก็คือแบบต้องผลักเข้าไปลึกหน่อยนะฮะวิธีการสตาร์ทรถของคันนี้นะก็คือเราแค่พกกุญแจเนี่ยจบเลยนะครับเราปลดล็อกนะฮะเนี่ย <laughs> อินกับอันนี้ตลอดเลยโอเคอ่ะเราเปิดมานะเนี่ยครับ เรามีกุญแจอยู่กับเราแค่นั้นเลยเข้ามานั่ง เรียบร้อย สตาร์ทแล้วนะครับ นี่คือสตาร์ทแล้วนะ คือมัน auto แบบนี้เลย และในขณะเดียวกันถ้าเราอยากจะดับเครื่องนะ เราก็แค่พกกุญแจเนี่ยออกมาอย่างนี้เลย ไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ต้องอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลย แล้วก็ปิดเนี่ย นะฮะ แล้วก็กดล็อก จบ ส่วนภายในก็มีออปชันหรือว่าฟีเจอร์เยอะอยู่พอควรนะ ถ้าเราพูดถึงแล้วพวก blind spot ระบบความปลอดภัยต่างๆ คือบอกเลยว่าไม่ว่าเป็นตัว ORA ศูนย์ เจ็ด หรือว่าตัว Great Wall Motor คือจุดไฮไลท์ของเขาอ่ะคือในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ถ้าเรามาดูเนี่ยหลักๆอ่ะมันจะอยู่ตรงหน้าจอนี้หมดเลย เราเข้ามาดูได้อ่ะ คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย ถ้าเรามาดูตรงนี้รถยนต์นะครับ เรื่องระบบต่างๆ ก็มีให้อยู่หมดเลย ระบบนำทางขับขี่อัจฉริยะ อันนี้คือแบบ Head Up Display ก็มีให้อ่า ความสูงของ Head Up อันนี้คือการปรับ Head Up Display นะ เป็นต้นอ่าการชาร์จไฟนี่คือเราดูได้หมดเลยนะคันนี้ก็มีระบบเบาะที่สามารถนวดให้เราได้ด้วยนะ นอกรถก็ดูได้ครับ เราเช็คได้หมดเลยเซตได้หมดเลย นี่คือจะเป็นเรื่องไฟซะมากกว่าอ่า จอดรถนี่ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีให้อ่าถ้าเราดู ภาพเนี่ยครับ นี่คือภาพกล้องของเขาเป็นแบบนี้เลย เราสามารถกดได้ไหมนี่ครับ นี่เราก็หมุนได้เลยนะฮะ นี่ อันนี้คือตัวรถอยู่นะ อันนี้มีคนอยู่ข้างๆอ่า ถามว่าภาพชัดไหมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคครับ แต่ตอนนี้อยู่ในตอนแบบ ที่มืดแล้วกัน ถ้าจะเปรียบเทียบอะเพราะอยู่ในสตูดิโอภาพมันก็จะแตกๆนิดนึง แต่ถามแล้วว่าการใช้งานหรือถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับกล้องจากค่ายอื่นๆนะอันเนี้ยถือว่าโอเคอยู่นะ ป้าบอ่ะกด back ไป กับ นี่ดูพลังงาน คันนี้ก็มีระบบ วี ทู แอล ด้วยนะอ่าใช้ได้ใช้ได้เลย นี่แบตของเขานะครับอ่า ป่ะดูกันต่อแล้วต่อแผนที่เป็นแบบนี้ คืออย่างที่บอกไว้ว่าระบบพวกนี้เยอะอยู่พอควร เยอะอยู่พอควร คันนี้มีหลายโหมดให้เลือกนะ เราสามารถปรับได้ก็คือมี normal มี sport มีเสียงให้ด้วยนะ individual eco well-being และในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการไป super sport เรากดจากปุ่มตรงพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยพัว สังเกตป่าว่าเวลาเราปรับโหมดแต่ละโหมดอะเสียงจะไม่เหมือนกัน
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก
แท่นตรงเนี้ยจะเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันค่อนข้างใหญ่อยู่นะ แล้วมันก็หนาอยู่พอควรเลย คือสมมติถ้าเรามานั่งอ่ะด้านหน้ามันอาจจะทำให้พื้นที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก แต่นี่จากมุมมองส่วนตัวของผมนะ คือตอนที่ผมมาลองนั่งดูอ่ะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะ มันโอเคอยู่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเบียดหรือว่ามันชิด แต่เนี้ยก็คือต้องไปรอขับกันอีกทีนะ เพราะว่าบางทีเวลาเราขับหรือว่าเรานั่งแบบเนี้ย feeling มันจะแตกต่างกัน และเกียร์ของคันนี้จะเป็นก้านแบบนี้ด้วยนะ อยู่ฝั่งขวามือคล้ายๆกับ Mercedes-Benz เลยครับ เบาะด้านหน้าสองฝั่งเลยจะเป็นแบบไฟฟ้า คนขับสามารถปรับสูงได้ แต่ฝั่งนี้ไม่สามารถปรับสูงได้นะ แต่คนที่อาจจะไม่ชอบนั่งรถที่แบบรู้สึกเตี้ยๆหรือว่าต่ำลงไปแบบเอาง่ายๆคือไม่ชอบรถทรงสปอร์ตอะคันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะ แต่ผมอะลองนั่งแล้ว คืออย่างเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่ำนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ลองสังเกตกันดูแล้วกันเผื่อท่านใดแบบมานั่งแล้วรู้สึกเฮ้ยมันต่ำๆหรือเปล่า แต่ณตอนเนี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่ำนะ แต่มันไม่สามารถปรับได้นะ สมมติถ้าเราจะให้มันต่ำกว่านี้ หรือว่าจะให้สูงกว่านี้นั่นเอง แต่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างบนนี้เลย มันเป็นแบบ moon roof นะ คือมันเป็นแบบกระจกเลยนะ เราไม่มีม่านไม่มีที่บังที่สามารถปิดได้นะ แต่ว่ามันจะแบบปิดทึบสีดำเลย และมันน่าจะติดฟิล์มอยู่ด้วยนะ แต่เนี้ยต้องรอกันอีกทีตอนที่ออกไปขับอยู่บนถนนจริงว่ามันจะร้อนหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยคือมันอยู่ในสตูดิโออยู่ห้องแอร์มันไม่ร้อนอยู่แล้วนะ อันเนี้ยต้องลองสังเกตกันดีๆนะ ข้อที่ สี่ คือพละกำลังและระยะที่สามารถเดินทางได้ คือณตอนนี้คือทาง Great Wall Motor ยังไม่ได้แจ้งตัวเลขมานะฮะ แต่ถ้าเราดูตัวเลขจากต่างประเทศมันคงไม่พ้นสักเท่าไหร่ คันนี้จะมีให้เลือกอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว performance แล้วก็ตัว long range ตัว performance คือจะเป็นมอเตอร์คู่ และมันจะแรงกว่าตัว long range แน่นอน และตัว long range ก็คือจะสามารถเดินทางระยะที่ไกลกว่าเมื่อเทียบกับ performance ถ้าเรามาดูตัวเลขนะ ตัว performance ก็คือคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นตัวขับ สี่ นะฮะ แรงม้าจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะใช้เวลาประมาณ สี่จุดสาม วินาที ในขณะเดียวกันถ้าเป็นตัว long range พละกำลังจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ตัว performance สามารถเดินทางได้ หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ แต่ถ้าคุณไปดูตัว long range แน่นอนว่ามันจะสามารถเดินทางได้ไกลกว่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เอามาจากต่างประเทศนะครับ แต่ต้องรอ Official จากทาง Great Wall Motor ประเทศไทยก่อนอีกทีว่าตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่ ข้อที่ ห้า ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราพูดถึงณตอนนี้เลยคือทาง Great Wall Motor ยังไม่ได้มีวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าจะให้คาดการณ์ก็แน่นอนว่าอยู่ในเดือนนี้แน่ๆ อาจจะอยู่ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ก็อาจจะเป็นช่วง Motor Expo ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็ได้ เพราะช่วงนั้นก็คืออลังการงานสร้างแน่นอน เพราะว่าเป็นงานใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ งานรถนะฮะ ก็ถ้าถึงคาดการณ์ราคานะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็อย่างที่ผมบอกไว้ก็คืออ่ะ บี วาย ดี Seal ราคาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามถึงหนึ่งล้านห้า Accord จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าถึงล้านแปดโดยประมาณ ส่วน Camry ก็คือราคาก็เฉลี่ยเฉลี่ยกับตัว Accord คือถ้าเราเปรียบเทียบแล้วว่าถ้าเป็นตัว ORA ศูนย์เจ็ด แล้วอะแน่นอนถ้าคุณเอาราคาไปตั้งกับพวกญี่ปุ่นอะผมว่ามันก็จะสูงเกินไปนะ คือเอาแบบจริงจังก็เปรียบเทียบกับพวกแบบ บี วาย ดี Seal เนี่ยถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าให้ตั้งแบบล้านสามมันก็อาจจะต่ำไปนิดนึงอ่ะถ้าพูดกันตามตรงผมเชื่อว่ามันคงไม่ใช่ถ้าเราดูเทรนด์ของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวอ่ะแท้งสามร้อย แท้งห้าร้อย เป็นต้น มันก็สูงอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าให้ผมคิดเลยนะแบบคาดการณ์เล่นๆนะ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่ถึงหนึ่งล้านหกมั้งโดยประมาณนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับและข้อที่ หก ก็คือวันที่เราจะได้ทดสอบตัว ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้นั่นเอง คือวันที่ทดสอบจะอยู่ในระหว่างที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อะไรแบบนี้นะครับพฤศจิกายนนะครับก็รอช่วงนั้นก่อนละกันเพราะว่าแน่นอนว่าก่อนที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่งก็น่าจะได้ทดลองขับกันก่อนเนาะเพื่อจะได้ดู feel นะครับผมก็จะได้มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะได้ทดลองขับตัว ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้ก็ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะไปทดลองขับอยากจะดูรถคันจริงผมก็แนะนำนะผมเชื่อไว้นี่ขอย้ำว่าเป็นการคาดการณ์ก่อนนะแต่ว่าไม่น่าพ้นหรอกก็คือช่วง Motor EXPO นะครับก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับที่เมืองทองธานีคุณผู้ชมก็สามารถมาดูคันจริงได้เลยแน่ๆอันนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละแล้วก็ไม่มากก็น้อยก็จะได้มีโอกาสทดลองขับด้วยนะหรือถ้าท่านใดสนใจแบบไม่อยากไปที่เมืองทองเพราะว่าคนอาจจะเยอะรถติดก็ลองติดต่อถามโชว์รูมต่างๆนะครับผมเชื่อว่าก็จะมีเช่นเดียวกันแต่ในช่วงเวลาครับ time frame มันก็จะอยู่ประมาณนั้นนั่นเองพูดถึงภาพโดยรวมคันนี้ก็ณตอนนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะสวยภายนอกภายในโอเคเลยสุดท้ายก็รอลุ้นราคานั่นเองครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์หรือว่าถ้าอยากจะดูรถอื่นๆที่ทอมมี่รีวิวไว้ก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ